พอดีแวะมาดูครับผมมีน้อยครับวันนี้ วี ออส เจ ครับพี่น้อง โทนี่ขวัญใจวัยรุ่นเลยเหยียบปูดปูดเลยครับผมสีไม่ค่อยสวยคันนี้ นี่ เออนะฮะทำสีมาทั้งคันแล้ว เอาไปทำใหม่ก็ได้เด้อนะครับผมเอาไป สาดสีใหม่นี่น่าจะแจ่มแต่ถ้าไม่ซีเรียสเจ็ดหมื่นมาเอาเลยพี่น้อง ขับได้ปกติแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับผม บุรีรัมย์ออโต้โมบิลนะครับ ป้ายบุรีรัมย์ด้วยโอนได้สบายเลยนี่ นี่เอา ปีออสนะครับพรบปีหกเจ็ดนะครับ ถูกแพงผมไม่รู้หรอกใครจะหาขี่กันอยู่ก็ ตัวนี้ลองแล้วเมื่อกี้โอ้โห ขวัญใจวัยรุ่นพี่น้องปุ๊ดปุ๊ดเลยอ่ะ มีกระจกร้าวตรงนี้นิดนึงนะ นี่นะครับกระจกแตกตรงนี้นิดนึง อืมไปซื้อตรงนี้ใส่เอานะ เออนะฮะก็น่าจะ แจ่มกันนะ หลุดมาคันเดียวเปิดราคาคันเดียวเองพี่น้อง เจ็ดหมื่นนนพี่แกกำลังพาชมอยู่คันแสนหนึ่งหมื่นคันนี้แสนหนึ่งครับผม นะครับ นิสสันโอ้นี่เนียบนะหนึ่งแสนบาท นี่นะครับ อันนี้เป็นอามิร่านะครับอันนี้สวยนะหนึ่งแสนบาท นี่ใครที่หาอยู่นะ รถราคาประมาณนี้นะครับมาดูมาชมกันเอานะ ส่วนคันนี้นู่นลูกพี่ผมกำลังจะเอา เดินทางมาจากประโคนชัย กำลังคิดหนักเลยตอนนี้ หน้าบูดแล้วตอนนี้ส่องอะไรก็ไม่รู้ ดูดีๆนะ เอาจริงไหมนี่เอาจริงไหม คิดก่อนไหมเดี๋ยวให้ไปคิดก่อนสามวัน <laughs> แสนหนึ่งหมื่น ถามว่าเคยชนมาไหมเคยชนมาแล้วคันนี้ครับผม นี่กำลังดูอยู่นะครับ โอนเป็นชื่อตัวเองสองเดือนพี่น้องเข้าไฟแนนซ์ แล้วก็มานั่งผ่อนเองง่ายๆครับพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับผม หาเงินแสนมาเอาออกไปแล้วก็สองเดือนโอนเป็นชื่อตัวเองเข้าไฟแนนซ์ครับผม ถ้ารถประมาณราคาหลักแสนก็เราก็เลือก rate เอาเด้อ สามพัน สองพัน นะครับ ดีกว่าขี่มอไซค์ครับผมแต่ถ้าใครมีสดก็ตัดเอาไปเลยครับผมมีแค่นี้แหละพี่น้องนี่ครับพวกนี้ยังไม่เปิดเลยเนี่ยครับ ซิตี้สีขาวมาอีกแล้วซีวิคคันนู้นผมเล็งไว้อยู่ไม่ไม่เปิด วีโก้สี่ประตูครับผม มีแค่นี้เอง นะฮะ อันนี้สองแสน นะครับ เปิดราคาแค่นี้จริงๆพี่น้องเปิดน้อยครับ วันนี้รถน้อยมากพาพี่แกมาดูด้วย นะครับแล้วก็นี่อะไรมิซูอะไรนี่เก้าหมื่น มิซูคันนี้เหลือเก้าหมื่นแล้ว นี่ นะครับ เออเอาใครสนใจมาจัดมาดูกันเอานะ จวดๆอย่างเดียวเลยครับผม นี่ สวยงามนะครับ แต่คันนี้นี่โอ้ เมื่อกี้ผมเหยียบพี่น้องท่อนี่เจ้าของทำมาแล้วนี่ปูดปูดเหมือนรถแข่งเลย <laughs> ขวัญใจตำรวจเออนะฮะป้ายบุรีรัมย์ด้วยนะถ้าใครอยู่บุรีรัมย์นี่โอนสบายเลยครับซีพวยเลยนะคันนี้ ตัวน่ะจ่ายตังค์เลย อ๋อไปดูข้างหน้ามือหนึ่งใช่ไหม เออเอา ว่าคันนี้ถูกใจมากเลยแบงค์ ขวัญใจวัยรุ่นเลยปูดปูดเลย เอออย่างหยับเลย นะครับเข้ามาดูกันได้นะครับคันนี้แสนสามไม่แน่ใจนะว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ต้องมาดูเองเด้อพี่น้องนะครับสภาพรถยังไม่ประสบความสำเร็จนะต้องมาสตาร์ทเองก่อน บุรีรัมย์ออโต้โมบิลนะครับก็เลยโฮมโปรเข้ามานะครับเป็น นิสสันเก่านะครับขี่เข้ามาดูด้านในแล้วก็ถามหาน้องแบงก์ก็ได้หรือว่าจะเป็นเซลล์บอกว่ามาดูรถตามสภาพหรือว่าจะดูรถที่เขาขายอยู่ด้านหน้า นะครับตอนนี้กำลังจะไปดูรถด้านหน้าก่อนรถที่ทำเสร็จแล้วพร้อมใช้งาน มีอยู่ด้านหน้านะครับ อ๋อก็ไม่มีอะไรมาให้พี่น้องได้รับชมกันหรอกเอาแบบง่ายๆแบบนี้แหละ นะครับชื่นชอบก็จวดกันเอานะถูกแพงผมไม่รู้หรอกผมไม่ใช่ อ่าคน รู้ราคาขนาดนั้นเอาเป็นว่าคนที่ ชื่นชอบมีเวลาแวะกันเข้ามาหนึ่งเดือนราคาเขาจะเปิดรอบหนึ่งหรือว่าสิบห้าวันอีกรอบหนึ่งก็มาดูมาชมกันเอาคลิปนี้ไปก่อนละกันครับผมจุงกะสวัสดีครับ